ในปีการศึกษา 2558 ที่ผ่านมา มีนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่จบการศึกษาจำนวน 294 คน ดังมีรายนามต่อไปนี้
รายชื่อนักเรียนที่มีผลการเรียนเฉลี่ย 4.00 ตลอด 3 ปีการศึกษา มี 2 คนดังนี้ 1. เด็กหญิงนูริน ฮัสเมาะ 2. เด็กหญิงชนิตา โต๊ะทอง เด็กหญิงซาเนีย มัสอารี เด็กหญิงกันทิมา วิเชียรฉาย เด็กหญิงตัสนีม อวยพร เด็กหญิงอริสรา การีโรจน์ เด็กหญิงสุวัจรินทร์ สะอาด เด็กหญิงกมลชนก วิทยานนท์ เด็กหญิงกำไลทอง วงศ์มะเซาะ เด็กหญิงชนันนัท มนัสทรง เด็กหญิงชลันทร เลาะพึ่ง เด็กหญิงซันมา เกษา เด็กหญิงซานิต้า บุหงา เด็กหญิงซูดาอี ราชชำรอง เด็กหญิงยาดา หมัดลัง เด็กหญิงยาตาวี ลาติฟี เด็กหญิงยาสุมิน หวังชื่น เด็กหญิงธมนวรรณ นรินทร์ เด็กหญิงนภัสสร สร้อยสิงห์ เด็กหญิงนภัสสร สอนเขียว เด็กหญิงนริศรา เลาะเมาะ เด็กหญิงนริศรา กาสุรงค์ เด็กหญิงนันทรัตน์ สงทิพย์ เด็กหญิงนิสบา ฮาเซะ เด็กหญิงนีลา โต๊ะจิ เด็กหญิงปนาลี นินพานิช เด็กหญิงปราณปรียา บุญมาเลิศ เด็กหญิงปรินดา นินพานิช เด็กหญิงรามาวดี ทรงเต๊ะ เด็กหญิงลลิตา สิริงะ เด็กหญิงวริศรา พวงมณี เด็กหญิงวิภาวี สมาน เด็กหญิงสกุลรัตน์ หมัดยูกบ เด็กหญิงสรัญญา ดาบแสงทอง เด็กหญิงสิริยากร สอนสวรรค์ เด็กหญิงสุธีพร บัลลังก์น้อย เด็กหญิงสุนทรี ดำรงศักดิ์ เด็กหญิงอโนมา มีมูซอ เด็กหญิงอภันตรี โซะเฮง เด็กหญิงอภิชยา กระเดื่องเดช เด็กหญิงอริสรา อาดัม เด็กหญิงอารยา ยะลาน เด็กหญิงไอรีน เสนาะโสต เด็กหญิงฮานี ทรงศิริ เด็กหญิงกันกนิษฐ์ สาดและ เด็กหญิงฮานี สีดำ เด็กหญิงภัทรมาศ มะลิ เด็กหญิงยารินดา สาลี เด็กหญิงอักริมาประดิษฐ์สุวรรณ เด็กหญิงณัฐิชาบินอับดุลลา เด็กหญิงกชกรซันประสิทธิ์ เด็กหญิงนาดิยายีตา เด็กหญิงกวินทราหมัดละ เด็กหญิงจานิสตาเลมเละ เด็กหญิงจาริดาเลมเละ เด็กหญิงจีรวรรณศรีทับทิม เด็กหญิงณัฐนิชาบินกาเซม เด็กหญิงดาราวลีกลิ่นมาลัย เด็กหญิงธีรวดีแดงโกเมน เด็กหญิงนริศราฮิมมิน เด็กหญิงนริศราฮูเซน เด็กหญิงนัสมาพรสาลี เด็กหญิงน้ำเพชรอุ่นอำไพ เด็กหญิงปวีณาวันหวัง เด็กหญิงปัทมามิตรยิ้ม เด็กหญิงพลอยมณีปานนพภา เด็กหญิงพิมรพัฒน์เนียมสิริ เด็กหญิงมนัสวีอรุณภูลทรัพย์ เด็กหญิงมารินามัตตาแอ เด็กหญิงมาลินีสริโวหาร เด็กหญิงรัชนีกรเกตมณี เด็กหญิงวนินดาเซนเยาะ เด็กหญิงวรรัตน์หมัดตาเฮด เด็กหญิงวัสนาภูถูกหมอก เด็กหญิงวิชิดาดังเจดี เด็กหญิงวิชุดานาคนาวา เด็กหญิงวีรินบุญมาเลิศ เด็กหญิงศศิธรแย้มสวัย เด็กหญิงสุภรัตน์บัวกลั่นหอม เด็กหญิงสุดารัตน์แสงจันทร์ เด็กหญิงอนุชิตามานะผล เด็กหญิงอัยดาจรกา เด็กหญิงอาริยาพุ่มดอกไม้ เด็กหญิงมารีนาหวังผล เด็กหญิงประภาวีเสือแสงทอง เด็กหญิงเมธิตาอามีน เด็กหญิงอมิรากลิ่นศาสตร์ เด็กหญิงสลิลลากาขาว เด็กหญิงกวินาแดงประดับ เด็กหญิงกันทิยาสุคนธมาลี เด็กหญิงเจนจิราบุญมาเลิศ เด็กหญิงธนันดาอาดัม เด็กหญิงนริศรามันปูเตะ เด็กหญิงนันทพัฒน์เสน่หา เด็กหญิงนันทิยามณีดำ เด็กหญิงนุจบาธรรมชาติ เด็กหญิงประภาวีกันซัน เด็กหญิงฟุลลาวิทยานนท์ เด็กหญิงภักจิราขุนทอง เด็กหญิงภารดีออมแก้ว เด็กหญิงมนัชยาเดชติศักดิ์ เด็กหญิงมนทาทิพย์ยงจิต เด็กหญิงมิรันตีโกสินทร เด็กหญิงรอวิยาภูลศิลป์ เด็กหญิงลลนาอรุณภูลทรัพย์ เด็กหญิงวันดารีจิตอาจ เด็กหญิงวรยาสนธิแป้น เด็กหญิงวิการดาศรีขจร เด็กหญิงสิตาภาพ่วงเพชร เด็กหญิงสุดารัตน์มุฮัมมัดตอเฮด เด็กหญิงสุทัตตาปนัตตา เด็กหญิงสุภานิดาเซาะวิเศษ เด็กหญิงสุภาวดีกลั่นสวน เด็กหญิงเหมือนฝันรัตนศรี เด็กหญิงอนันตยาบินสลามัต เด็กหญิงอันติมาหมื่นพรหม เด็กหญิงไอนาออมแก้ว เด็กหญิงอภัสรายะรังวง เด็กหญิงอาริยาพึ่งกุศล เด็กหญิงอาริยาและเยาะ เด็กหญิงอิงน้ำบุญมาเลิศ เด็กหญิงอินอามกลิ่นมาลัย เด็กหญิงไอรินซันซิริ เด็กหญิงฮุสนาโตะสำลี เด็กหญิงซาเนียอาดัม เด็กหญิงชนิสราโซเฮง เด็กหญิงกุลณัฐกลิ่นมาลัย เด็กหญิงกัญญารัตน์เจเซน เด็กหญิงปณิสราลีวัน เด็กหญิงวิภาดาจรัสสกุล เด็กหญิงชนาการเจสมัน เด็กหญิงสุภัตราเจสมัน เด็กหญิงจันทิมาฤทธิ์ขุน เด็กหญิงจารุวรรณซิน เด็กหญิงเจนิสาชแลมวารี เด็กหญิงสุรยาแสงสี เด็กหญิงณัชชามะหมัด เด็กหญิงนิชาพัฒน์โตะลง เด็กหญิงเทวียะรังวง เด็กหญิงนภัสสรขำนุรักษ์ เด็กหญิงนาราวดีมะลิ เด็กหญิงณชยาธนภูตินัน เด็กหญิงนัญญาธนไพริน เด็กหญิงณสรินบัลลังก์น้อย เด็กหญิงนิชดาเมฆ เด็กหญิงนิสราแบมนทา เด็กหญิงปวีณาโหมดสกุล เด็กหญิงพิมรพัฒน์ปานนพภา เด็กหญิงพิยดารักประเสริฐ เด็กหญิงภัทริยาเด่นชัย เด็กหญิงมนัสวีแมนุ เด็กหญิงมนัสวีวงศ์สง่างาม เด็กหญิงลลิตาอรุณพูนทรัพย์ เด็กหญิงวิภาวีเขียวอ่อน เด็กหญิงสยามนวามาหมัด เด็กหญิงศศินาสุขอุดม เด็กหญิงสุกัญญาหวังมิน เด็กหญิงอักษรสวรรค์พวงมณี เด็กหญิงอิสมีโตะมะ เด็กหญิงอุมาพรซาเฮาะ เด็กหญิงอุศนีมะสังหลง เด็กหญิงฮัสโซนาโพวัน เด็กหญิงฮันน่ามั่นคง เด็กหญิงธนชานิยมเดชา
เด็กชายนราธรโมฮัมหมัด เด็กชายปริวัติฉิมฮิรัน เด็กชายเนติธรขันธสิทธิ์ เด็กชายณัฐนนท์ศรีมาลา เด็กชายสุพนัทมากเลาะเล เด็กชายการชะแล่มวารี เด็กชายกิตติพงษ์หวังสวัสดิ์ เด็กชายเขตธนัทสุขศรี เด็กชายชาญวิทย์ฉิมวิเศษ เด็กชายณัฐพงษ์พรหมคง เด็กชายณัฐพลอีซอ เด็กชายธนกรอาจหาร เด็กชายธนัชชาโตยีบอ เด็กชายธารดลศิลปศาสตร์ เด็กชายธีรพัฒน์มั่นคง เด็กชายนพพรเกตจันทร์ เด็กชายนาวีสุขถาวร เด็กชายนิติภูมิพลอยวิเลิศ เด็กชายภูทะเนศชุ่มชื่น เด็กชายมานพและเยาะ เด็กชายมาวินมินโด เด็กชายยุทธนาบุญมาเลิศ เด็กชายวรชนกิติวัฒนางกูล เด็กชายวิทิตโสสลาม เด็กชายวิทวิทยะโกบ เด็กชายวีรพงษ์เฉิดฉาย เด็กชายวีรพัฒน์หมัดฮาซัน เด็กชายศิรวิทย์มินยา เด็กชายสมพรเต็งฮิรัน เด็กชายอนันดาซอฮาซัน เด็กชายอนุวาศรีจิตตาพร เด็กชายออมทรัพย์ขันธราม เด็กชายฮาริสถนอมวงศ์ เด็กชายนบินมะลี เด็กชายวัชรพงษ์อาริยะ เด็กชายอนาวินสุขพลอย เด็กชายวิริศมินสาคร เด็กชายฟาอิสปัตตนภูมิ เด็กชายเจตรินพลีบัตร เด็กชายกฤษกระเดื่องเดช เด็กชายคอตตอบโสอุดร เด็กชายชนายุทธเลาะประสิทธิ์ เด็กชายสุพยานสนิ เด็กชายสุริยาศรีสมอ่อน เด็กชายทักดนัยสนูน้อย เด็กชายธนุสุริวงศ์ เด็กชายธนาธรพ่วงสิริ เด็กชายธีรพัฒน์มนัสทรง เด็กชายนาววีดาโอ เด็กชายปรัชญาอำนวยพร เด็กชายปวีพ่วงสิริ เด็กชายปณทัศน์เกตประสิทธิ์ เด็กชายปณธรเกตประสิทธิ์ เด็กชายภูมินแก้วทองพิทักษ์ เด็กชายรวิทย์ศรีสะอาด เด็กชายรัชชานนท์มรุมดี เด็กชายรัฐการอิสมาแอน เด็กชายวิทยามินสาคร เด็กชายวิทวินตรงสาลี เด็กชายวุฒิศักดิ์วาเกะ เด็กชายสุพนัทบูทอง เด็กชายอาธิรวิทย์ฤทโต เด็กชายอนุชาตรงสาลี เด็กชายอนนบวงการีม เด็กชายอานนท์ทรงสิริ เด็กชายอาลียะรังวงศ์ เด็กชายชริอัตถนอมวงศ์ เด็กชายจิรฐาจิเมตตาธรรม เด็กชายกิติพงษ์มารกุล เด็กชายนาวินเจริญสุข เด็กชายอาทิติอารมัน เด็กชายนาราธิปมณีวงศ์ เด็กชายกฤษณะมัดยาลาน เด็กชายกิตติกุลเกียโกยกิจ เด็กชายกิรติกันซัน เด็กชายณัฐวุฒิเฉลิมขวัญ เด็กชายณัฐครินทร์มลิวัน เด็กชายธีรวัฒน์เอี่ยมวิสูตร เด็กชายธนทัศน์วงศ์มะกะ เด็กชายธนวินวงศรี เด็กชายธารดลบุญมาเลิศ เด็กชายปรัชญาศรีสง่า เด็กชายพิชยาหมัดโรด เด็กชายภูริบุญชม เด็กชายภูวดลสันโดษ เด็กชายราชานนท์เลขสมาน เด็กชายวีรพงษ์ยำบะ เด็กชายสุภวิทย์นรหีม เด็กชายสนุซีนุสเซาะ เด็กชายสหรัฐสันประเสริฐ เด็กชายอภิรัตน์โตสำลี เด็กชายอันนบฮาเซ เด็กชายอัฟดอนคูซอ เด็กชายภูมินทร์ละหารเพชร เด็กชายชามินสวรรณภูมิ เด็กชายนิธิกรมั่นดี เด็กชายอัสดาวุฒิอุ่นอำไพ เด็กชายบารมีศรีสมาน เด็กชายดานิชชูไทย เด็กชายรณกิจขำทองทัพ เด็กชายกฤษดาเลียบแสง เด็กชายณัฐพลประกอบผล เด็กชายกันตวิทย์หวังมี เด็กชายจักริดแซ่ตั้น เด็กชายชาคริตกลิ่นหอม เด็กชายณภัทรมินฮารีสุไรมาน เด็กชายณัฐนันท์วรารักษ์ เด็กชายณัฐพลยีอิบรอเฮม เด็กชายณัฐพลมินดำ เด็กชายดำรงศักดิ์หมัดนุรักษ์ เด็กชายธนกฤษเดวี เด็กชายนันทวัฒน์มัสอิด เด็กชายภาคภูมิเสวิเศษ เด็กชายโมฮัมหมัดซาฮิดสนธิเจริญ เด็กชายวรวุฒิกาซัม เด็กชายสุภกิจพ่วงเพชร เด็กชายสุภกิจเทียนมณี เด็กชายสันติภาพวงศร เด็กชายสันติสุขอารี เด็กชายสุกฤตยาและ และเด็กชายชนายุทธสมัญญา